ยินดีต้อนรับ กลับเข้าสู่รายการ ຊາຍ ນິລະນາມ ก่อนอื่นแล้ว ขอให้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนำ ในสมัยก่อนนั้นเคยมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง เล่าถึงผีกองกอย ผีกองกอยนั้นเป็นผีที่ออกหากินตอนกลางคืน รูปร่างของมันนั้น ดวงตาแดงสานส่วนขาของมันติดกันเหมือนเป็นขาเดียว มันอาศัยอยู่ในถ้ำเพราะตัวของมันไม่ถูกกับแสงแดด ว่ากันว่าหากใครได้ไปพบเจอเขา น้อยนักที่จะรอดออกมา ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านได้เล่าให้ผมฟังว่า ตัวของเขานั้นก็ได้ไปพบเจอผีกองกอยในสมัยที่เขายังเป็นพรานป่า เขากับลูกน้องสองคนได้ออกไปล่าสัตว์ที่สายป่าใกล้ๆกับชายแดน ว่ากันว่าพอพวกเขาไปถึง พวกเขาก็ได้พากันตัดไม้มาทำห้าง ที่หน้าถ้ำแห่งหนึ่ง พอพวกเขาทำห้างเสร็จแล้ว พวกเขาก็พากันกินข้าวกินปลาที่พวกเขาเตรียมมา พออิ่มแล้ว พวกเขาก็ขึ้นไปนั่งอยู่บนห้างของใครของมัน พอพวกเขาขึ้นไปนั่งบนห้างเสร็จ เขาก็เพิ่งสังเกตเห็นว่าป่าแห่งนี้ทำไมมันเงียบผิดปกติ เขาได้กระซิบให้ลูกน้องทั้งสองของเขาห้ามส่งเสียง ห้ามลงไปจากห้างจนกว่าจะถึงรุ่งสาง หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้นั่งรอดักยิงสัตว์ แต่กลับไม่มีสัตว์หรือแมลงอะไรเลย พอเวลาผ่านไปถึงตีหนึ่ง พวกเขาก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะพวกเขาได้ยินเสียงเหมือนคนกระโดดไปมาอ้อมห้างของพวกเขา สักพักหนึ่งเสียงเสียงนั้นก็ได้เงียบไป มีลูกน้องคนหนึ่งได้เอ่ยถามกับพรานป่าว่า นั่นมันตัวอะไรท่าน พอผ่านพอพรานป่าได้ยินดังนั้น เขาก็ทำสีหน้าตกใจ เขาได้บอกกับลูกน้องคนนั้นว่า กูบอกให้มึงห้ามพูดไม่ว่าได้ยินเสียงอะไรก็ตาม พอพรานป่าพูดจบ ต้นไม้ที่พวกเขาสร้างห้างอยู่นั้น ก็เกิดสั่นไหวเหมือนมีคนมาเขย่า แต่พรานป่าก็รู้ดีว่าคนธรรมดา ไม่สามารถเขย่าต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่แบบนี้ได้ หลังจากนั้นเขาก็ได้บริกรรมคาถา แล้วบอกให้ลูกน้องทั้งสองเอาปืนออกมายิงลงไปที่ใต้ต้นไม้ พอพวกเขายิงต้นไม้ก็หยุดสั่นไหว หลังจากนั้นไม่นาน ก็ได้มีร่างร่างหนึ่งกระโจนออกมาจากพุ่มไม้ เผยให้เห็นรูปร่างของมัน พรานป่าได้เห็นเช่นนั้นก็ตกใจ เพราะตัวของเขานั้น ไม่เคยเจอผีกองกอยมาก่อน เคยได้ยินแต่เรื่องเล่า ไม่คิดว่าตัวเองจะเจอ หลังจากนั้น พรานป่าก็ได้สติ เขาก็รีบบริกรรมคาถา เลยเอาลูกปืนลงอาคมออกมายิงไปใส่ผีกองกอยตนนั้น พอผีกองกอยถูกลูกปืนลงอาคม มันก็ได้กรีดร้องด้วยความเจ็บปวด แล้วมันก็ได้กระโจนหนีเข้าไปในความมืด หลังจากนั้นไม่นานก็ได้มีเสียงเสียงหนึ่งเอ่ยออกมาจากความมืด ว่าพวกมึงหนีกูไม่รอดดอก ฮ่าฮ่าฮ่า พูดจบเสียงนั้นก็เงียบไป พอเวลาผ่านมาถึงตีสาม พรานป่าก็ได้ยินเสียงลิงจำนวนมากร้องมายังทางพวกเขาอยู่ พอเสียงนั้นเข้ามาใกล้ๆ พรานป่าก็ต้องตกใจอีกรอบ เพราะลิงพวกนั้นเป็นลิงผี ดวงตาของมันเป็นสีเลือด พวกมันได้กระโจนมาตามต้นไม้ พอลิงผีพวกนั้นเข้ามาใกล้ๆแล้ว พรานป่าก็ได้บริกรรมคาถาอีกรอบ แล้วยิงปืนไปใส่ลิงผีพวกนั้น จนลิงผีพวกนั้นตายหมด และแล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นพอพรานป่าหันไปดูลูกน้องของตัวเอง ก็ไม่เจอ พรานป่ารู้สึกเป็นกังวลมาก แต่ตัวของเขาก็รู้ดีว่าถ้าเขาลงไปจากห้างแห่งนี้ ตัวของเขานั้นก็คงไม่รอดกลับไป หลังจากนั้นพรานป่าก็ได้หันหน้ามา แล้วร้องออกไปว่า ไอ้ผีชั่ว มึงออกมาปะมือกับกู ให้รู้ว่าใครจะเก่งกว่ากัน พอสิ้นเสียงพูด ผีกองกอยก็ได้กระโจนขึ้นมาบนห้างของเขา และแล้วพวกเขาก็ได้ต่อสู้กันอย่างดุเดือด พอพรานป่ารู้ว่าเขาไม่สามารถ
สู้แรงของผีตนนี้ได้ เขาก็ได้ล้วงมือไปหยิบมีดหมอลงอาคมของหลวงพ่อออกมาแล้วแทงไปที่ผีตนนั้น พอผีตนนั้นถูกมีดหมอลงอาคมปักไปที่หน้าอก มันก็กรีดร้องออกมา ก่อนมันจะสิ้นใจก็ได้มีเสียงเสียงหนึ่งได้พูดออกมาว่า ขอบใจนะที่ปลดปล่อยข้า พรานป่าตกใจมากเมื่อได้ยินเช่นนั้น หลังจากนั้นผีกองกอยก็ได้สิ้นใจลง พรานป่าได้มาคิดทบทวนว่าเสียงนั้นคงเป็นพรานป่าอีกคนที่ถูกผีกองกอยฆ่า แล้วก็ได้มาเป็นบริวารรับใช้ของมัน พอคิดได้เช่นนั้น พรานป่าก็ได้สวดมนต์เพื่อที่จะปลดปล่อยดวงวิญญาณทุกดวงที่ถูกผีตนนั้นฆ่า พอเขาสวดเสร็จเขาก็เผลอหลับไป รู้สึกตัวอีกทีก็เช้าแล้ว เขารีบลงจากห้างตามหาลูกน้องของเขา แต่เขาก็แทบขาดใจ เพราะลูกน้องทั้งสองของเขานั้นได้เสียชีวิตทั้งสอง หลังจากวันนั้นมา เขาก็ไม่ออกไปล่าสัตว์อีกแล้ว และแล้วเขาก็เลิกเป็นพรานป่าจนมาถึงปัจจุบันนี้